สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเค ไม่ของแม่มีแต่ทำคลิป ตอนนี้ยังไม่ได้สดเพราะว่าถ้าไลฟ์สดไปแน่มันสิหมุนติ้วๆมันไลฟ์บ่ได้เพราะว่าเครื่องมันร้อนเร็ว
บาวกดกำลังไหลอยู่ข้างเวที
ค่ะค่ะของเด็กน้อยเขาก็ไล่ได้ก็ให้เขาไล่คุณแม่ก็บ่ค่อยไล่ตอนนี้ ไล่ไปได้หมุนจุนลุนจุนลุนจุนลุนโอ้ยมันเสียความรู้สึกก็เลยเฮ็ดคลิปเลย จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ โอ้พี่น้องมาหลาย พี่น้องเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่สวัสดีค่ะ
ฟังไทยคือฟังลาวนี่ ฟังลาวคือฟังไทย
ฟังไทยค่ะ ฟังไทยค่ะ
ฟังไทยบอกค่ะ
แม่หนูติดตามแม่อยู่ตลอดเด้อค่ะ
นี่ช่องไหนช่องไหน
เบิ่งแม่ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะค่ะ
นี่อันนี้ช่องแม่นี่ช่องอะไร
ช่องแม่
ครัวลำเพลิน
ค่ะ
ช่องคุณย่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ช่องครัวลำเพลินนะคะ
เออ หนูเบิ่งมาตลอด <laughs> สาวน้อยเพชรค่ะ
ค่ะคุณแม่ อะไรอ่ะ
อ้าว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
คุณแม่
คุณแม่สุภาพ <chuckles>
ป๊าดคนหลายคักมื้อนี้
ย่า อุ้งอิงบ่มานี่
คุณย่าอุ๋งอิ๋งคุณย่าอุ๋งอิ๋งมาตอนค่ำอ่ะ ตอนนี้กำลังเดินทาง
จ้า แต่ว่านั่นในบ้านมาบอกว่าเห็นคุณย่ามาแล้วรถคุณย่ามาแล้วนั่น
จ้านี่แหละเพิ่งมาถึงเนี่ย มาฮอดนี่ก็ลงรถกับมานี่เลยนี่มาเยี่ยมยามถามข่าวทักทายพี่น้องหน้าเวที
จ้า จ้า <chuckles> จังว่า
ป๊าดสะอ่อนหลายคนหลายให้ได้จังสี่สุงานเนาะ
จ้า
ย่าน
หลาย
ย่านมาบ่มีบ่อนนั่งแม่โอ้ฝ่า
แม่น
ค่ะค่ะ
มาเลย
อันนี้มาแตะบ่าย 3พุ่นจ้า
แม่นแล้ว บ่มีวันดังอีหลีล่ะมุเจ้ามาจองไว้เนี่ยแต่เว็นนี่ได้แล้วดีแล้ว
เอ
มา
เนี่ย
อย่านบ่มีบ่อนนั่งถ้ามา
แตะบ่าย 3 พุ่น
คำ
ค่ำน่ะ
ล่ะจ้า
จังน้อยบ่มีหม่องนั่งอีหลี
แม่น
ค่ะค่ะเอาขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีจ้าเมืองหมอลำมันม่วนเด้อแม่เด้อ
อยู่หุ่นมันอยู่ลำโพงมันไกลโพด
ฮะ มันไก่โพด
บ่โง่ยมาแล้วบ่เหลียวมา
เออ มันไก่โพด เอา โสมโอที เอา จับจองมองหาที่นั่งเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยก็สิบ่มีหม่องนั่งละเด้ บ่มีหม่องสินั่งละเด้อ ไปละค่ะไปละค่ะ สวัสดี พี่น้องทั้งหลาย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าสุภาพเพิ่งลงรถมาเมื่อกี้ก็เดินมาตรงนี้ ค่ะ ก็เลยมาทักทายพี่น้องนี่ล่ะคือว่าเห็นพี่น้องหลายสันดอก เห็นพี่น้องหลายก็เลยอยากมาทักทายหน้าเวที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ คุณนายแม่เพิ่งลงรถเมื่อกี้นี่
หาบีบให้แน่ 20 บาทนี่ได้เลย
ไปอยู่มันเศร้าแดดแล้วเนาะ
ใครแต่ว่ามื้อนี้บ่แดด
บ้านไหนบ้านนี้บ้านนี้
มาจากเวียงจันทน์
โอ้เวียงจันทน์บ่
โดย
โดย
โอ้ยแม่จะเป็นผู้งามลูกเอา
<laughs> มาแต่เวียงจันทน์โดยพะนะ <laughs>
งามขนาดนั้นยัง
ค่ะยังผู้งาม
เอ็นเยอะ
ค่ะค่ะค่ะคุณแม่เฮาก็ดูแลตัวเอง
เว้ย
เบิ่งแต่อยู่หน้าคลิปแม่เบิ่งติดตามอยู่ตลอดจ้า
ไปเรื่อยๆค่ะช่องครัวลำเพลิน ช่องครัวลำเพลินติดตามให้ด้วยเด้
จ้าจ้าหนูเบิ่งตลอดจ้า
อ กดไปใน YouTube บอกว่าช่องครัวลำเพลินจ้ะ จะเห็นคุณแม่นี่แหละ
เห็นแต่เห็นคุณแม่นั่งอยู่ในรถว่าเวลาอุ๋งอิ๋งขึ้นไปเล่นจ้า
ทำคลิป ค่ะ ค่ะ นั่งอยู่ในรถตลอด เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งก็มาไหว้คุณย่าคุณย่าก็กอดลูกสาวหลานสาวเพิ่นก็มักหลายต่อแฟนคลับ <laughs> อยากให้คุณ
จ้า
เอออยากให้คุณยาย
ก่อนหน่อย
เออ
อีพ่อ
<laughs>
มักท่าเดียวเพิ่นน่ะล่ะ
เออเออนั่นล่ะอันเพิ่นอยากให้แต่อัน โอ้มีเงินบาทจะได้มาติดอยู่นี่บัดนี้ เออ
ก็เพิ่นแกล้งกัน
เออๆๆ
วินวินวิน
ไปไสเพิ่นก็เป็นไปไสเพิ่นก็ม่วนตลอดล่ะคู่บุญพ่อกับลูกเพิ่น
ที่จริงเพิ่นอยากกิน
เอาแม่ฮ้อนก็อดเอาเด้อ
จ้า
ฮ้อนก็อดเอาเบิ่งหมอลำม่วนๆมื้อแลงหั้นน่ะ
อัน
สาวน่ะไปเอาพวงสมมาให้
อันคลิปใหม่ ถ้าเพิ่นกินข้าวปุ้นลูกว้า
โอ้เว้ามาก็อยากอยู่เดะเนาะอยากข้าวปุ้นอยู่เดะ
เบิ่งแล้วซุ่ม
<laughs> เว้าเรื่องข้าวปุ้นก็อยากข้าวปุ้นแล้วล่ะ <laughs> สิไปหาซื้อแถวนี้สิมีบ่มีขายบ่บุ
มี
เอา
อุ๋งอิ๋งพ่อบอกว่าอย่าซีดอย่าซีดเด้
ขอให้พี่น้อง ขอให้แม่ๆสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
จ้า
อยู่ไปด้วยกันนำกันนี่ล่ะเราชาวไทยชาว หา
แม่มาหลายคนอยู่บัดที่มาคนตัวคุณแม่
อันใดเกาะค่ะ
คุณแม่มาส่วนโตนี่คือมานำรถมาแล้ว
คุณแม่มาส่วนตัวรถคุณแม่รถตู้คุณแม่นั่นดีรถพระแหม
โอ้มานำหลายคนอยู่บ่
ค่ะมาเสาะป๋าอำนาจเป็นคนขับรถให้แม่ลูกชายใหญ่ ก็มากับเลขาข้อยก็นอนนำกันอยู่หั้นล่ะมา
อ๋อ
เสาะสามคันสามคน อันคันละสามคน คุณแม่สุภาพก็นั่งรถเจ้าของมาแต่ ว่าสิฮอดว่าสิอันออกป้ายแดงก็บ่ทันได้ออกดอก ถ้าพระถ้าอั่นลูกชายออกให้
ภาพอะไรบ่
เอาแม่พ่อพ่อโจเด
ก็หันลากับผู้อยู่บ้าง
้
ที่ออกโทรศัพท์
แสดงว่าเลาจื่อบ่ได้เดะนี่
อ๋อชื่อว่า
ผู้ตั้งก่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอดไป
เออ คันเจ้าเบิ่งคลิปประจำเจ้าจะรู้แม่ว่าไผเป็นไผทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
ค่ะ เอาขอบคุณเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปเยี่ยมยามถามข่าวทักทายพี่น้องไปเรื่อยๆซะก่อน ค่ะขอบคุณมากขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเห็นบ่ คันถ่ายไปแหน่มันจะร้อน
แม่น
iPhone มันร้อนเร็ว
อากาศมันก็ร้อน
ไปเดินไปก่อนพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ทั่วโลกนะคะ โอ๊ยเนาะแม่เอ้ยฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่
จ้า
ได้จักปีแล้วเจ้าหั่น
82ค่ะ
82เห็นหุ่งบ่ตาหั่น
เห็นค่ะ
ติโอ้มาแต่ไสล่ะแม่
ค่ะ มันจะพ้นพิสัยค่ะ
โพนพิสัยโอ้มาเบิ่งหมอลำติ
ค่ะมาทำบุญ
เห็นหุ่งบ่ไกลปานนี้เห็นหุ่งบ่นี่สิเหลียวเห็นบ่นี่อยู่หน้าเวทีน่ะ
เห็นค่ะ ค่ะ
<laughs> แม่หยังล่ะคุณยายหยังล่ะ
คุณยายมั่นค่ะ
คุณยายมั่นขวัญยืนเอา
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงโชคดีร่ำรวยนะคุณยายนะตุ้มลูกตุ้มหลานเด้อแม่เด้อไปไปไปสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แม่หนูขอถ่ายรูปด้วยจ้ะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะแฟนคลับ FC นะคะ
ติดตามคุณเพมาตลอดด้วยจ้ะ
อ๋อฮ้อนมึงเหี่ยแตกเหี่ยแตนแท้
ขอบคุณมากค่ะแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณบ่แม่นขอบคุณแบบใหม่พัชรีเดะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่
<laughs> เออแบบใหม่พัชรีเดะ <laughs> เลาตลกเนาะ
จ้า ว่าคนหนาวงจะพอวงไงผู้เจ้าติดตามแล้วล่ะ
<laughs> เออติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องครัวลำเพลินฝากด้วย
ค่ะค่ะ
เข้าไปในยูทูบแล้วก็กดไปเลยค่ะกดไป
กดราคาหนูประจำค่ะ
ค่ะ ติดตามเป็น
โอ้ยเบิ่งอยู่เลย
FC
ค่ะ
ตัวยงคุณแม่อะไรอะ
อันนี้นี่คุณพ่อพี่ละพงษ์นี่เขาตามตลอดเลยเนี่ย
ค่ะขอบคุณมากบ้านไหนล่ะ
อยู่หัวน้ำเย็นค่ะ
อ๋อคุณแม่หยังล่ะคุณแม่หยังล่ะ
ต่าง หาคุณแม่เตี้ยค่ะ
เอาเบิ่งหมอลำม่วนๆเด้อมื้อแลงเด้อขอให้หมู่เจ้ามีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะสาธุ
จ้าจ้าๆๆสงกรานต์ก็เป็นวัน
แม่นงามบ่เศร้าเฒ่าบ่เป็นเนาะสาธุสาธุค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเต้าอุดรจ้ะ
จ้าขอบคุณโอ๊ยแฟนคลับ FC จักแม่นหลายให้เนาะ
อุดรโอ้ย
แม่นหลายๆให้ม่วนๆเด้อแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง
โอ้ยมวนตัวค่ะมวนสาธุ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 
ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกโอ๊ยบักหลาเป็นตาแพงแท้นี่แหมเป็นตาแพงแท้อ๊อเปาะแอ๊แปะ
ครับซีละ FC พี่อุ้งอิงค่ะนี่
เป็นหลานเป็นหลานชายบ่
หลานค่ะหลานค่ะหลานคุณแม่
จักปีแล้วลูก
เออ
Happy Birthday เด้อ
10 ปีครับ
จ้าจ้าๆเอาย้อนหลังใช่ไหม Happy Birthday ย้อนหลังใช่ไหมขอบคุณครับบักน้องอะไรอะ
วินเนอร์ครับ
วินเนอร์โอ๊ยเป็นตาแพงให้แท้บักหลา <laughs> ป.ใดล่ะลูก
ป.3จะขึ้นป.4ครับ
ครับผมตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อให้เป็นเด็กดีของสังคมอย่าดื้ออย่ามึนเป็นเด็กดีบอกได้ใส่ฟังให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อบักหลาสาธุเอาครับผม <laughs>
โอ้ย